สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับเจมอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะแดดออกดีมากเลยทุกคนเจมก็เลยจะพามาทำความสะอาดนะคะ ก็คือจะมากวาดเศษใบไม้นะคะ ที่เขาอยู่ใต้ต้นไม้นะ เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดนะ เพราะว่า ซัมเมอร์ใกล้จะมาแล้วนะคะ แล้วเวลาดอกไม้อะเขาขึ้นมาเนาะก็จะได้แบบสวยๆนั่นเองนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดกันนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ที่ฟินแลนด์นะคะ เกี่ยวกับไวรัสโควิด-19 นะ ซึ่งมันแย่มากนะทุกคนคือว่าผู้ติดเชื้อ พันกว่ารายแล้วแหละ ประมาณ 1,100 กว่ารายแล้วเนาะแล้วก็เสียชีวิตประมาณ 5 คนนะคะ ซึ่งมันแย่มากเนาะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าไวรัสตัวนี้นะคะ มัน จะหายไปเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่อยู่บ้านนะคะ ก็คืออยู่บ้านเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็ ที่ฟินแลนด์นะคะเขาก็ มีมาตรการนะคะ ทุกคนก็คือห้ามเราเนาะไปพบคนแก่นะที่มีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือห้ามเราไปเยี่ยมห้ามเราไปสัมผัสนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนั่นเองนะคะ แล้วก็ปิดเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือปิดเมืองก็คือเป็นเขตภาคกลางนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าอูซิมานะคะ ก็คือของประเทศฟินแลนด์เนาะก็คือได้ทำการปิดเมืองไปแล้วนะคะ เนาะโอเค เดี๋ยวเราไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะให้ดูดอกไม้นะทุกคนว่าตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะคือเหมือนอยู่ใต้ดินอ่ะเหมือนมันไม่มีอะไรนะ แต่พอเริ่มแดดออกเริ่มอากาศเริ่มร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบ ผลิใบขึ้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคนเห็นไหม
นี่นะทุกคน
ที่มันแห้งๆที่มันตายอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นหญ้าหรือว่าเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างนะที่ว่ามันตายไปแล้วอ่ะทุกคนแต่ทีเนี้ยตอนแรกอะเจมก็คิดว่ามันตาย แต่ว่าพออากาศเขาเริ่มเปลี่ยนนะคะ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนดูสิ เขาก็จะเริ่มผลิใบออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ผลิใบนะแล้วเดี๋ยวสักพักเขาน่าจะออกดอกนะเจมคิดว่านะแต่เจมไม่รู้ว่ามันเป็นดอกไม้อะไรอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอเวลาที่เขาออกดอกนะ คะดู แล้วก็ต้นเนี้ยเห็นไหม ถ้าเรามองอ่ะมันจะเหมือนกับว่าเขาแบบตายนะคะ แต่พอเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะเราจะเห็นว่าเขาอ่ะกำลังเตรียมที่จะผลิใบนะทุกคนดูสิ เห็นไหม เนี่ย นี่นะคะ มันก็จะเป็นตาเป็นตุ่มๆใบของเขาอยู่นะอันนี้คือเขากำลังเตรียมที่จะผลิใบนะตอนแรกเราเจงว่ามันตายหรือเปล่ากำลังจะบอกว่าให้ฝรั่งแบบ ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันดูมันไม่ค่อยสวยเนาะมันดูแบบ แห้งแล้งเกินไปนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเจมมาดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยเขากำลังเตรียมจะผลิใบ ดูฝรั่ง อันนี้ก็คือเป็น ใบที่มันร่วงจากต้นเชอร์รี่นะคะ แล้วก็ต้นแอปเปิลด้วยเนาะ เราก็ต้อง ทำความสะอาดออกไปนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบให้มันมีใบไม้อยู่บริเวณบ้านนะคะ ไม่รู้ทำไมนะ ฝรั่งถ้าเป็นบ้านเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ไปทำงานกันค่ะ ลิลี่ หมา เจออะไรก็เห่าหมดนะคะ เห็นคนเดินผ่านก็เห่าหมดนะ คือปกติอะตอนที่เราอยู่ที่ในเมืองนะ ตัวเมืองเฮลซิงกินะคะ เขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะลิลี่ แต่ว่าพอเราย้ายออกมาอยู่นอกเมือง เหมือนเขาน่าจะอยู่แบบในบ้านมากจนเกินไปนะคะ ดูฝรั่ง บรรยากาศดีมากนะคะ เพื่อนบ้านก็เริ่มออกมาทำงานบ้านนะคะ มาตัดต้นไม้ เริ่มตัดหญ้ากันนะคะ เริ่มทำความสะอาดเหมือนกันเนาะ ก็เป็นการพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ ชีวิตที่เรียบง่ายที่ต่างประเทศนะทุกคน บางคนอ่ะเราอาจจะเห็นว่าเป็นต่างประเทศอ่ะชีวิตมันจะแบบ หรูหรา มีตึกสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่นะทุกคน ที่นี่ป่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่ฟินแลนด์อ่ะอยู่ในตัวเมืองหลวงนะคะ ก็คือ ชื่อเมืองว่าเฮลซิงกินะทุกคน ก็คือตึกอ่ะเขาก็มีตึกไม่ค่อยเยอะเหมือนที่กรุงเทพบ้านเรานะ แล้วก็ตึกก็ไม่สูงมากนะคะ เป็นเมืองเล็กๆเนาะ ชีวิตของคนที่นี่เขาก็จะแบบ เรียบง่ายนะ ตอนเช้าเขาก็จะตื่นมาเดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยู่บ้านทำสวนทำอะไรกัน แต่ว่าเมืองที่เจมอยู่อ่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะประกอบอาชีพเป็น farmer ค่ะ เป็นชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เลี้ยงวัวนม เลี้ยงม้านะคะ แล้วก็ทำฟาร์มปลูกข้าวบาเล่ ปลูกข้าวโอ๊ตอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พวกสวนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยเนาะ ทุกคนมีข่าวมาอัปเดตนะ คือว่าก็คือเมื่อคืนอ่ะเราดูข่าวทีวีกันนะคะ ก็คือโดยปกติที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ จะมีแรงงานไทยนะ ก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็คือจะมีแรงงานไทยนะคะ มาเก็บผลไม้นะที่ประเทศฟินแลนด์ประมาณปีละ 20,000 คนนะคะ แล้วตอนเนี้ยก็คือ ทางชาวนานะคะ หรือว่า farmer ที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ไวรัสตอนนี้นะคะ เขาก็คิดว่าแรงงานไทยอ่ะต้องเข้ามาทำงานไม่ได้แน่ๆเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่า มันใกล้ช่วงที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้บางคนก็เริ่มที่จะ ทำสวนกันแล้ว เริ่มทำสตรอเบอรี่หรือว่าเริ่มปลูกผักปลูกมันฝรั่งปลูกหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ต้องการแรงงานไทยนะคะ ซึ่งปีนี้คนไทยเราอ่ะก็เข้ามาที่นี่ไม่ได้นะ เนื่องด้วยไวรัสโควิดนั่นเองนะคะ ก็เขาก็กังวลใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันอีกทีนะคะว่า ประเทศฟินแลนด์เขาจะเปิดให้คนงานเข้ามาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเจมจะมาบอกข่าวอีกทีนึงนะทุกคน แล้วก็ ทีนี้เจมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะว่า ลิลี่ ทุกคนทีนี้เจมก็ พูดถึงเรื่องค่าแรงที่นี่นะทุกคนทำไมนะคะ คนไทยถึง เสี่ยงที่จะมาทำงานเก็บผลไม้หรือว่าเก็บผลบลูเบอร์รี่ที่ประเทศฟินแลนด์นะ เจมได้ดูคลิปนะคะ จากทางที่ประเทศฟินแลนด์เขาทำนะ คือคลิปเนี้ยเจมเชื่อว่าคนไทยอ่ะอาจจะไม่เห็นหรอก เขาก็จะเห็นเฉพาะคนฟินแลนด์นะคะ เขาก็สัมภาษณ์แรงงานไทยนะคะว่าการที่มาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่ การที่มาทำงานที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยนะคะ ได้อะไรบ้างแล้วก็ทำไมถึงมาที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็แรงงานไทยหลายคนนะก็บอกว่ามาก็คือ เขาก็จะได้เงินกลับไปทำบ้านไปซื้อรถบ้าง ไปเป็นทุนไว้ทำสวนทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามีเงินไว้ส่งลูกเรียนบ้างนั่นเองนะคะ แต่ว่าจำนวนเงินที่เขาได้เจมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ในมุมมองแง่คิดของเจมนะ เจมคิดว่านะทุกคน คือการที่เขาเสี่ยงมาคือหนึ่งแหละ อยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะมีรายได้ดีใช่ไหม ที่เขาก็เลยเสี่ยงลองเสี่ยงมาดูนะคะ เผื่อที่จะได้เผื่อที่จะลืมตาอ้าปากได้นั่นเองนะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงยอมที่จะเสี่ยงที่จะมาเก็บผลไม้ที่ประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้การันตีนะว่าทุกคนแบบจะได้หรือจะไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ บางคนก็โดนหลอกมาเนาะ โดยนายจ้างอะไรเงี้ยเขาไม่ดูแลดี แต่บางคนแบบมาแล้วมีนายจ้างที่ดี แล้วก็ได้ผลไม้เยอะเขาก็ได้เงินกลับไปบ้านเยอะเหมือนกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังหางานแล้วก็ มองหางานแล้วก็จะมาเก็บผลไม้นะเจมเชื่อว่าช่วงนี้อาจจะมีตัวแทนอ่ะเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ก็ให้ติดตามข่าวก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือวีซ่าทำงานนะคะ ยังเข้ามาประเทศฟินแลนด์ไม่ได้เขายังปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูอีกเดือนหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงมันจะเปิดไหมหรือว่าสถานการณ์โควิดมันจะดีขึ้นไหมนั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจไปเสียเงินให้นายหน้านะ เพื่อที่จะสมัครงานมาเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์นะคะ ให้ติดตามข่าวสารก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเจมไปช่วยฝรั่งทำงานก่อน วันนี้ก็พูดคุยกันแค่นี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะคะ บ๊ายบาย